สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าๆเนี่ยจะรู้กันดีค่ะว่าโซฟาในห้องทำงานของผอ.เนี่ยมันจะมีอะไรแปลกๆอยู่ อย่างแรกค่ะ พอนั่งลงไปเนี่ยก้นมันจะลอย แต่เราจะไม่โฟกัสเรื่องนั้นค่ะ เพราะเราจะโฟกัสที่ แล้วมาดูกันค่ะว่าเขาเนี่ยจะสไลเดอร์ออกไปจากห้อง หรือว่าจะเด้งกลับมาที่โซฟา นอกจากนี้ถ้าเราไปชนตัว NPC ที่นั่งอยู่บนโซฟาเขาก็จะกระเด็นด้วย อยากช่วยพี่แตงกวาดันคลิปกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยค่ะ ส่วน FC ใหม่ช่องเรามีการ์ตูนมากมายเลย ถ้าไม่อยากพลาด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ